เข้าสู่ EP 9 นะคะของ Upmoneyday Digital Marketing Channel นะคะชนิการการจนะสาลีนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่ Subscribe กันมา จนถึง100กว่าๆแล้วในช่วงเริ่มต้นใน100วันพันกลยุทธ์ที่ได้ทำ The Series กันมานะคะสำหรับตัว The Series เองเนี่ยก็เข้าสู่ตัว EP ที่ 4 แล้วแต่ภาพรวมๆเนี่ยก็จะทำให้เราเจาะลึกลงไปอีกนะคะว่า strategic อะไรกลยุทธ์อะไรที่น่าเอามาปรับใช้ในช่วงโค้งปลายปีไตรมาสที่ 4 แบบนี้และจะยาวต่อเนื่องไปจนถึง 2023 ได้อีกสักระยะใหญ่ๆเลย ถ้าคุณมองเรื่องของ digitalmarketing ให้อยู่ในแนวทางของการไม่เอาเงินไปวางอย่างผิดที่ผิดทางนะคะ เริ่มต้นกันก่อนเลยเพราะว่า ขอบคุณจริงๆสำหรับ100กว่าๆที่เข้ามา Subscribe กันนะคะ Digital Marketing Channel นี่นะคะทำได้ไม่นานในช่องทาง YouTube แต่ว่าเมื่อมี100วันพันกลยุทธ์ ก็ได้รับเสียงตอบรับอย่างท่วมท้นเลยที่ติดตามกันเข้ามา เพราะฉะนั้นก็ถือเป็นกำลังใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ฝากกดติดตามกดไลฟ์กด follower กันไว้นะคะกด Subscribe กันไว้สำหรับคนที่เข้ามาฟังใหม่เพราะว่าเรื่องราวต่างๆ พยายามที่จะทำให้มันสดใหม่แล้วก็เอามาใช้ได้จริงกับธุรกิจของคุณค่ะ วันนี้อยากคุยเรื่องนี้เพราะว่าถามกันเข้ามาเยอะเรื่องของการสร้างตัวตน ใน TikTok Profile นะคะหยิบยกกันมา3ข้อสร้างอย่างไร ในยุคนี้นะคะและสร้างอย่างไรให้หารายได้ด้วยนะ วงเล็บหารายได้ได้ด้วยนะคะต่างจากการสร้างFacebook Profile สมัยประมาณสัก 2013-2014 ที่ทำให้ได้รายได้ไหมยุคนั้นก็จะมี ใครที่จำกันได้นะแค่ Facebook Profile ส่วนตัวเราเนี่ยแหละค่ะก็สามารถหาเงินได้แล้วเพราะยุคนั้นยังไม่มีการ ปิดกั้น ไม่ให้ใช้คำว่าขายหรือว่าโพสสินค้าอะไรต่างๆนะคะ3ข้อหยิบยกกันมาฝากกันสั้นๆนะคะเพื่อให้ย่อยง่ายเข้าใจง่ายโดยที่สุดข้อแรกนะคะ TikTok Profile ไม่ต้องเรียนเรื่องของการทำยิงแอดก่อน ถ้าสมัยก่อนเนี่ย Facebook Profile นะคะถ้า มี Profile เสร็จแล้วไปเรียน TikTok ไปเรียน Facebook Ad เนี่ยโอ้โหไปที่สวยเลยแต่ในความเป็นจริงนะคะตัว TikTok Profile เนี่ยนะคะ ท่านไม่ต้องไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับการทำแอดเลือก targeting เรื่องแคมเปญอะไรเนี่ยให้มันยุ่งยากก่อนไปทำความเข้าใจเรื่องนี้ลำดับ กลางๆหรือลำดับท้ายๆก็ได้เมื่อตัวตนท่านติดขึ้นมาแล้วเมื่อคอนเทนต์ท่านติดขึ้นมาแล้วติดฟีดขึ้นมาแล้ว ข้อที่2แล้วสร้างตัวตนสร้างอย่างไร สร้างตัวตนสร้างอย่างไรต้องย้ำให้ฟังนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการสร้างตัวตนเนี่ยจะ มีลักษณะที่ต้องคิดกันว่าทำยังไงจะยังไม่ขายของก่อน ให้ความรู้ก่อน คุณแม่ลูกหนึ่งคนหนึ่งนะคะเป็นแม่บ้านธรรมดานี่แหละ อยากจะสร้างตัวตน โจทย์ของการสร้างตัวตนก็คือกลับมามองที่ตัวเรานะคะว่าเรามี ลักษณะโดดเด่นอย่างไรที่จะสร้างตัวตนได้คุณแม่ลูกหนึ่งคนนี้ดูแลตัวเองดีมาก นะคะเอวสักประมาณ23ได้24ได้เอวเล็กมากนะ แล้วก็หุ่นดีนั่นแหละ ปรากฏว่า ก่อนที่จะมาสร้างตัวตนเนี่ยต้องให้ความรู้คนก่อนนะว่าโอ้โหทำยังไงถึงได้สวยหุ่นดีแล้วก็มีหุ่นที่ดู ไม่เหมือนกับคนที่มีลูกแล้วทั่วไปนะคะเครดิตนี้ต้องให้กับหนังสือ ที่มีการหยิบยก case study ในเรื่องของเคล็ดลับขายดีบน TikTok Ad นะคะโดยอาจารย์เชียงวศินพรวิจิตรจินดา คุยถึงเรื่องนี้เอาไว้ค่ะเขียนถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่า คุณแม่คนเนี้ย สร้างตัวตนให้ความรู้เกี่ยวกับเทคนิคแรงบันดาลใจให้แม่บ้านเนี่ยอยากจะมีเอว23บ้างให้ความรู้ไปไปไปมามานะคะ คน ติดตาม follower ไว้ ค่อยขายของนะคะซึ่งของที่ทางแม่บ้านคนนี้หยิบยกขึ้นมาเนี่ยก็คือว่าเป็นคล้ายๆกับตัวรัดเอว นะคะจะเห็นได้ว่าถ้า Facebook ต่างๆเราจะพูดจากของก่อนและมาที่ตัว เรา แต่ถ้า TikTok Profile ในยุคนี้นะคะการสร้างตัวตนในยุคนี้มาที่ตัวเราก่อนแล้วค่อยไปที่ของนะคะ ข้อ 3 ขยันทำคลิป สมัยก่อนเนี่ยถ้า เราเปิด Facebook ถ้าเรามีตัว Creative ตัวหนึ่งที่เป็น Creative นางฟ้า วิดีโอตัวหนึ่งที่เรามีเงินแล้วเราไปยิงเรียนเทคนิคการยิงแอดการทำ targeting การทำ look alike การทำ targeting message เว็บไซต์ต่างๆเนี่ย ตัว Creative ตัวนั้นเนี่ยเราไม่ต้องขยันก็ได้เพราะว่ากินยาว ตามจำนวนมูลค่าเงินที่เราใส่ลงไปแต่ปัจจุบันนะคะถ้าเป็น สิ่งการทำช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือ Facebook ก็ตามแต่ท่านต้องขยันทำเนื้อหา คำว่าขยันเนี่ย จะมีกฎตัวหนึ่งของ Facebook บอกว่าให้คุณเนี่ย อัปเดตเนื้อหาบ่อยๆ อัปเดตเนื้อหาบ่อยๆใน Facebook ทำให้ครบ 13 ขั้นตอน หนึ่งในนั้นก็คือว่า ขั้นตอน การพยายามโพสต์เนื้อหาบนช่องทาง Facebook ให้มากพอ เพราะว่า Journey ของ Facebook ในยุคนี้คล้ายกันเหลือเกินกับ TikTok Ad ที่เราจะสร้างกันจากนี้ไป ก็คือว่าท่านต้องขยันทำคลิปให้คนเห็นปรากฏอย่างต่อเนื่อง นะคะ เมื่อลูกค้าเข้ามาเห็นเข้ามาเชื่อเข้ามาเห็นสินค้าของท่าน แล้วก็มีการรีวิวบอกเล่าประสบการณ์จริงในการใช้งานเนี่ย ก็ฝากให้เขาเนี่ยแอดไลน์อยู่บนโปรไฟล์ของตัว TikTok ได้ หรือว่าบางคนก็จะใช้ การ เอ่ยถึงเบอร์โทรตรงๆเลยว่าให้ โทรติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้ถ้าสนใจสินค้าอะไรต่างๆที่ได้รีวิวไปนะคะ แต่ว่าอย่าไปเผลอใส่ตัวเบอร์โทรศัพท์ในช่องทางของคอมเมนต์หรือว่าในโพสต์ต่างๆนะคะ เพราะว่า อย่างที่บอกค่ะใน EP เก่าๆมาก่อนหน้านี้คือ make TikTok นะคะ แต่ว่า don't make ad ให้ทำ TikTok แต่ว่าอย่าทำแอดบนช่องทาง TikTok เพราะฉะนั้น 3 ข้อนี้หยิบยกนำมาฝากกันสำหรับคนที่อยากทำการตลาดออนไลน์ให้มีรายได้ในยุคที่ตัวอัลกอริทึมมันเปลี่ยนไป ก่อนจะไปเรียนยิงแอดใดๆก็แล้วแต่สร้างตัวตนนะคะ ขยันทำคลิปและจากนั้นมาท่านค่อยไปเรียนเทคนิคการยิงแอด การใช้เครื่องมือต่างๆ การติดพิกเซล อันนั้นสำคัญน้อยลงมาเต็มทีในยุคสมัยปัจจุบันตัวตนของท่าน ท่านขายอะไรคนติดตามจากตัวท่านมากกว่าตัวระบบที่มีการนำส่งโฆษณานะคะ ฝากไว้ให้คิดแล้วก็ฝากที่จะ Subscribe แล้วก็ follower กันไว้ เพื่อที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ ด้าน digitalmarketing กันถึงมือใน mobile ของคุณถ้าหากมีการอัปเดตนะคะ ลากันไปก่อนค่ะ